สวัสดีครับ นักศึกษา มาพบกับ Drug Induced Neurological and Psychological Disorder episode ที่ หก ซึ่งเป็น episode สุดท้ายสำหรับซีซั่นนี้นะครับ เราก็จะเหลือเรื่อง Drug Induced Depression นะครับ ไม่ใช่ Drug Induced ไต้ฝุ่นนะอ่ะ Induced แค่ Depression นะครับยาที่ทำให้เกิดอาการซึมเศร้าหรือภาวะ ซึมเศร้า ที่เกิดจากยา นะครับ เป็นหนึ่งในนะครับทำไมถึงพูดถึง depression นะครับก็ในเรื่องของ psycho เนี่ยในเรื่องของ psychi เอ่อ psychiatric disorder disorder ที่เกิดจากยาเนี่ยฮะมันก็จะมี depress นะครับมีเอ่อ anxiety มันก็กลับกันสองอันใช่ไหมฮะเนี่ย anxiety มันก็ไม่น่าจะยากอะนะ และอีกอันนึงก็คือ psychosis psychosis เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คือยาก ยากพบน้อยและยาก และเวลาพบมันแยกไม่ออกด้วย เราเองฮะคือคือทำอะไรไม่ได้ แยกไม่ออกแล้วทำอะไรไม่ได้แยกยากฮะแยกยากนะครับ แล้วบางทีมันก็เกิดในผู้ป่วยไซคายอยู่แล้ว นะส่วน anxiety เนี่ยก็พบเอ่อ พบเป็นปกติ โดยไม่ต้องใช้ยา นะครับแล้วก็ด้วยเหตุที่เวลามันไม่พอนะครับคือถึงแม้ในวิดีโอเนี่ยถ้าคุณนับรวมเวลาอาจจะเหลือจริงๆถ้าสอนสดเนี่ยไม่น่าเหลือ นะครับคืออาจารย์ตัด รายละเอียดบางอย่างที่ไม่พูด นะครับในสไลด์ไม่โชว์แต่ว่าก็ดูแล้วก็คือถ้าพูดมันก็จะเยอะมันมันหกชั่วโมงเนี่ยมันแน่นแน่ๆเลย ก็เอาเป็นว่าเอาอันที่พบบ่อยแล้วกันแล้วมันค่อนข้างจะ interfere การใช้ชีวิตปกติ เพราะอะไรฮะ depress กับ psychi ไม่เหมือนกัน psychi เนี่ย ถ้าจากที่เราเรียนกันมาแล้ว psychiatric disorder คือโรคทางจิตเนี่ยที่มันหนักๆคือ โดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยหลุดออกจากโลกความเป็นจริง นะครับ ไม่รับรู้ บุคคลเวลาสถานที่ ดังนั้น ชีวิตประจำวันไม่ต้องพูดถึงฮะ ถูกไหมแต่ depress anxiety สองอันนี้ยังอยู่ในโลกของความเป็นจริงยังใช้ชีวิตอยู่ปกติ anxiety มันก็ เอ่อ ปกติมันเป็นกันอยู่แล้วไม่ต้องใช้ยา นะครับยามันก็มี ถึงแม้จะดูเหมือนมากนะครับดูเหมือนมาก แต่ว่า ในบันทึกและรายงานที่ที่อาจารย์ค้นได้คือที่ที่หามาเนี่ย ในหนังสือที่มี ภาวะซึมเศร้าเนี่ย เป็นหนึ่งใน most common เลยไซคายอาการป่วยทางจิตที่ที่พบได้บ่อยมากนะครับ แล้วก็มันก็จะรบกวน การทำงานหรือวิถีชีวิตประจำวันรวมทั้งคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยได้มากกว่าน่าจะมากกว่า anxiety ด้วยซ้ำ นะครับ เพราะว่า depress depress เนี่ย เอ่อเป็นอาการป่วยอย่างหนึ่งที่สาเหตุจริงๆเราก็ไม่รู้นะครับ โรคทางจิตหลายอย่างมันก็คือรู้ไม่หมดนั่นแหละนะครับ แต่การการ depress ที่เกิดจากยาเนี่ยมันจะคล้าย depress depression ที่เกิดขึ้น โดยอาการเจ็บป่วยเลยนะครับคล้ายเลย นะครับมันก็เหมือนกับอาการชักหรือว่าพาร์กินสันประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ ภาวะซึมเศร้าที่เกิดจากยาหรือการใช้ยา นะครับเวลาเกิดก็จะ รบกวนเรื่องของอารมณ์ นะครับ เรียกว่าจนกว่ายาจะหมดฤทธิ์เลยจนกว่าจะหมดปัญหา นะครับเกิดได้เมื่อไหร่บ้างเกิดได้ตั้งแต่ ระหว่างใช้ยาที่เป็นสาเหตุ นะครับหรือ หรือเกิดพิษจากยา นะครับในเวลาหนึ่งเดือนคือออนยาแล้วเกิด toxic เกิด toxic ภายในเวลาหนึ่งเดือนแล้วเกิดอาการซึมเศร้านั่นคือเกิดจากยา นะครับหรือเกิด จาก withdrawal ถอนยาแล้วเกิด จะนับเป็น depress ที่เกิดจากยา นะครับ แต่ไม่เป็นไรเงื่อนไขไม่ต้องสนใจอาจารย์ไม่ถามเงื่อนไขนะครับไม่ถามเงื่อนไขแบบละเอียดขนาดนี้ นะครับ เอาเป็นว่า ระหว่างใช้ยา หรือเกิดพิษ แล้วก็ withdraw เกิดอาการแล้วก็จะเป็นเกิดจากยา นะครับทีนี้สาเหตุมีอะไรบ้างครับ มาดูกันครับ มีตั้งแต่คาดไม่ถึง isotretinoin ใช่ไหมฮะ นะ serious depress ด้วย นะครับ case report มี suicide suicidal idea คือเป็น depress แล้วฆ่าตัวตายถึงสามสิบเจ็ดราย ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึงปี สองพัน นะครับ แล้วมี depress ที่เกิดจากยาที่มีรายงานเนี่ย สามร้อยกว่าเคส นะฮะ ยาลดความดันโลหิต พวกนี้มีรายงานหมดฮะ เอ ซี อี inhibitor beta blocker calcium channel blocker นะครับ anti-adrenergic ทั้ง centrally acting นะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็น centrally acting นะครับ เอ่อ ส่วนเอ่อ anti-adrenergic ที่เป็นที่เป็นไม่ใช่ centrally acting เนี่ยกับ beta blocker จริงๆแล้วเนี่ยหลักฐานที่มายืนยันมา support เนี่ยค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ thiazide diuretic เองก็มี นะเอ่อ digoxin digoxin เนี่ย เอ่อในผู้ป่วยผู้ป่วยหญิง สูงอายุ ที่ได้รับ digoxin มีอัตราการเกิด depress นะครับสูงกว่า สูงกว่าสูงกว่าที่อายุน้อยกว่า นะครับ Antibiotic fluoroquinolone anti ที บี นะครับแต่อุบัติการเนี่ยไม่รู้ไม่มีตัวเลขชัดเจน แต่มีรายงาน Antiviral นะครับ antiviral ก็มี เอ็น เอ็น อาร์ ที ไอ นะครับ non nucleoside derivative reverse transcriptase นะครับ efavirenz nevirapine นะครับ พวกนี้นะครับ อุบัติการมีอยู่ โดยเฉพาะในผู้ป่วย อุบัติการจะสูงขึ้นทันที ในผู้ป่วยที่มีประวัติเป็นโรคทางจิตเวชนะครับ แล้วก็ protease inhibitor abacavir indinavir นะครับ พวกนี้มีรายงานทำให้เกิด depress นะครับ ฮอร์โมน อุบัติการมีตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับยาอะไรก็ตามหรือสารอะไรก็ตามที่มีผลต่อฮอร์โมนเพศ การสร้างฮอร์โมนเพศ จะทำให้ผู้ป่วยเสี่ยงต่อการเกิด depress นะครับ มีรายงานของ gonadotropin releasing hormone agonist นะครับทำให้เกิด hypoestrogenic state ก็คือเอสโตรเจนต่ำ เกิด depress ราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยหญิงสูงอายุจะเกิด depress ง่าย menopause จะเกิดง่าย ได้รับยาที่เป็นสาเหตุของ depress ยิ่งเกิดง่ายเลยนะครับ Tamoxifen เป็น anti-estrogen ใช้รักษา ซี เอ breast นะครับ breast cancer มีรายงานมีรายงานทำให้เกิด depress สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งในรายงานเหล่านี้เนี่ยเขาก็วิเคราะห์มีคนวิเคราะห์เหมือนกันว่าบางทีก็อาจจะเกิดจากโรค ซี เอ breast เอง คือผู้ป่วยป่วยเป็นมะเร็งก็ depress แต่เขาก็วิเคราะห์แล้วว่าบางส่วนมันก็ไม่เกี่ยวกับโรคนะครับเกี่ยวกับยานะอ่ะยาคุมกำเนิดชนิดรับประทาน most common ของยาคุมกำเนิดที่ทำให้เกิด depress คือมักพบเมื่อหยุดยา เพราะส่วนใหญ่ยาคุมกำเนิดเวลาเวลารับประทานนาน รับประทานนานเลยฮะนานนานทานกันเป็นปีๆบางคน เพราะว่าผู้ชายไม่ยอมทำหมันใช่ไหมหรือผู้หญิงบางคนไม่แต่งงาน ไม่อยากมีลูก ไอ้ทำหมันก็มันยุ่งแล้วนะครับ ก็เลยกินเอาดีกว่านะครับเสี่ยงต่อ depress นอกจากเสี่ยงต่อ stroke แล้ว ยังมาเสี่ยง depress อีก นึกออกไหมฮะนะมีรายงาน เจ็ดสิบ ในพันเคสต่อปีสำหรับสตรีที่รับประทานยาคุมกำเนิดในอเมริกานะครับ low dose estrogen จะไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อ depress ถ้าเป็น low dose นะครับงั้นถ้า high dose estrogen ก็จะเสี่ยงนะและถ้าและถ้าจำไม่ผิดคือไอเอสโตรเจนเองก็ไปเกี่ยวกับ stroke ใช่ไหมซึ่งมันก็จะส่งผลให้เกิด drug induced neurologic disorder อื่นตามมาด้วยใช่ไหมฮะนะเพราะฉะนั้นเวลาเราแนะนำผู้ป่วย หรือเราจะกินเองนะพวกเราผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย จะกินยาคุมเองก็เอาที่มัน low dose estrogen หน่อยนะครับส่วนใครที่คิดว่าตัวเองน่าจะ depress อยู่แล้วก็ให้ระวังนะครับตัวถัดมาคอร์ติโคสเตอรอยด์ คอร์ติโคสเตียรอยด์ส่งผลกระทบต่อ เอช พี เอ axis หรือ hypothalamic pituitary axis นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับ depression นะครับสเตียรอยด์เองเนี่ยมี psychiatric side effect อยู่นะครับทั้ง depress mania และ psychosis เลยนั้นสเตียรอยด์ long term เนี่ยนะมีปัญหาอยู่นะครับมี case report นะครับอุบัติการของ low dose corticosteroid เนี่ยเมื่อเทียบเป็น prednisolone prednisone equivalent เนี่ยน้อยกว่า สี่สิบ มิลลิกรัม per day จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่พอมากกว่า แปดสิบ มิลลิกรัม per day ของ prednisone เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ยาที่ใช้ใน ซี เอ็น เอส นะครับก็จะมี anti-epileptic ยาต้านชัก ยารักษาโรคลมชัก มีรายงานว่าทำให้เกิด depress ได้นะครับหลายตัวเลยนะครับตั้งแต่ phenobarb นะครับ primidone phenytoin levetiracetam tiagabine topiramate vigabatrin พวกนี้พอโดยกลโดยกลไกมันนะครับถ้าเรากลับไปทวนกลไกมันก็จะเป็นลักษณะของการลดการทำงานของ neuron อยู่แล้วนะฮะซึ่งก็อาจจะกระทบต่อต่อเรื่องของอารมณ์ได้ benzodiazepine อ่าอันนี้มีฤทธิ์กดประสาทส่วนกลางอยู่แล้วนะครับก็เหมือน phenobarbital นะครับเอ่อ benzodiazepine เนี่ยนะครับทำให้อาจทำให้เกิด depress ได้ตั้งแต่ทั้งระหว่างใช้ยาและหลังหยุดยาด้วยซ้ำนะครับซึ่งโดยทั่วไปถ้าว่ากันโดยทั่วไปเนี่ยอาการ depress เนี่ยซึมเศร้ากับ anxiety เนี่ยมักจะเกิดร่วมกันนะครับมักจะเกิดร่วมกันนะถ้าถ้าถ้าเราเคยเห็นคนที่ผิดปกตินะในกรณีของวิตกกังวลหรือซึมเศร้าก็จะมีอาการลักษณะแบบนี้ได้นะครับเขาเรียกว่าเป็น comorbid comorbid syndrome เลยมาด้วยกันได้นะครับซึ่ง depress depress เนี่ยนะครับ benzodiazepine จะทำให้ depression เนี่ยเกิดเพิ่มขึ้นในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วจะยิ่งเกิดเลยนะครับถัดมาเอาง่ายๆถ้าส่วนเนี้ยส่วนนี้เอาง่ายๆว่าพวก ซี เอ็น เอส depressant drug ทั้งหลายอาจจะทำให้เกิด depression ได้โดยโดยทั่วไปง่ายๆแบบตรงไปตรงมาหน่อยนะครับ physostigmine นะถ้าให้แบบ ไอ วี ขนาดสูงพบว่าจะทำให้เกิด depressive symptoms อย่างฉับพลันนะครับส่วน oral physostigmine ยังไม่พบรายงานอันนี้ไม่ชัดเจนนะกลุ่ม triptan ซึ่งเป็น vasoconstrictor sumatriptan สามารถเข้า brain ได้นะครับ more lipid soluble เอ่อเอ่อแล้วก็ more lipid soluble ที่เป็น naratriptan zolmitriptan พวกนี้ก็มี depress ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ พบในผู้ป่วยไมเกรนที่ใช้ยา สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือไม่พบไม่ไม่เอ่อมี depress แต่ไม่ได้ไม่ได้รับยา triptan แต่ ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้รับยา triptan เห็นไหมฮะมันมากกว่ากัน นะครับซึ่งเมื่อเขาแยกวิเคราะห์แล้วพบว่า sumatriptan จะมีมากกว่า naratriptan กับ zolmitriptan คือทำให้เกิด depress ได้ ถัดมายาในกลุ่ม immunologic agent พวก immunosuppressant นะครับเช่น mycophenolate หรือพวกอินเตอร์เฟอรอนทั้งอัลฟาและเบต้าอินเตอร์เฟอรอน ทุกชนิดมีรายงานนะครับทุกชนิดของอินเตอร์เฟอรอนอัลฟาไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ทำให้เกิด depress ได้ดูสิครับ สิบหกถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอินเตอร์เฟอรอนเบต้าอุบัติการยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าลดขนาดลง ก็เปอร์เซ็นต์ของ depress ก็จะลดลงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ พวกไซโตไคน์อะไรบางตัวแล้วก็ฮอร์โมนด้วยนะครับ นะ กลุ่มถัดมาครับ chemotherapy interleukin ทู ไหม ที่ใช้ในผู้ป่วย metastatic carcinoma ก็ทำให้เกิด depress นะครับมี regimen ยาอื่นนะครับที่ treat ใน small cell lung carcinoma นะครับและพบอัตราการเกิด depression นะครับเป็น regimen สอง regimen นี้นะครับ ก็ตัวเลขไม่น้อย ซึ่งคาดว่าใน regimen ที่สองเนี่ยเขาพบว่า vincristine น่าจะเป็นตัวการสำคัญ ในการทำให้เกิด depress นะครับ ถัดมาครับ antidepressant เองนะครับ antidepressant มันใช้รักษา depress ดังนั้น คาดการในทางทฤษฎีแล้วนะครับ ไม่พบ คือไม่คาดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการ induce ให้เกิด depression แต่มันจะเพิ่มความเสี่ยงในการฆ่าตัวตาย โดยเฉพาะผู้ป่วยอายุน้อย ดังนั้น antidepressant นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับ depression ณเวลานี้นะ แต่เกี่ยวข้องกับการฆ่าตัวตายถ้าผู้ป่วย depress นะครับอายุต่ำกว่าห้าสิบอ่าต่ำกว่ายี่สิบห้าปีจะจะเป็นห้าสิบสองปีไปแล้วงง นะครับ ยาอื่นๆล่ะนะครับ ยาอื่นๆที่มี case report ว่าเกี่ยวข้องกับ depression มีอะไรฮะ statin เห็นไหม เอช เอ็ม จี โค เอ reductase inhibitors นะครับ เอช ทู blocker amiodarone เอ็น เอส เอ ไอ ดี นะครับ metoclopramide ที่เป็น anti-emetic ที่ block dopamine receptor ใช่ไหม ondansetron นะครับ แล้วก็พวก psychostimulant อ่ะแปลก psychostimulant แต่มีเคส depress นะครับ Nicotinic nicotine receptor agonist ที่ใช้ smoking cessation นะครับ แม้แต่ smoking cessation เอง withdrawal symptom ก็มีพบได้ทั้ง depress และ agitation นะครับพบได้สองฝั่งเลย เวลาหยุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ตัวที่มี report อย่างนึงคือ montelukast ที่เป็น leukotriene antagonist ใช้ในใช้ในอะไรใช้ในภูมิแพ้ใช่ไหมฮะนะอ่ะเรามาดูนะครับว่ากลไกของยาที่ทำให้เกิด depression เนี่ยมันทำได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันดับแรกเลย มาดูยา cardio ก่อน เราพูดถึงยา cardio ไปแล้วใช่ไหมยาที่เป็น centrally acting sympatholytic เนี่ยนะครับ อย่าง guanethidine อ่ะอันนี้เราบ้านเราเหมือนจะไม่มีนะครับพวกคุณอาจจะไม่คุ้น reserpine methyldopa clonidine พวกเนี้ยออกฤทธิ์ที่ ซี เอ็น เอส ใช่ไหมอ่าชุดแรก reserpine เนี่ยมัน depress norepinephrine ออกจาก synapse ถ้าคุณยังจำได้นะนะคืออาจารย์ไม่อยากพูดละเอียดมันก็ใช้เวลานานนะครับจริงๆถ้าสอนสดก็คงนานได้แหละอ่ะคือมันเข้าไปแทนที่ตัวมันเข้าไปไล่ที่ แล้วก็ไประงับการเก็บ norepinephrine เข้าสู่ vesicle ก็ทำให้ norepinephrine ในในใน synapse เนี่ยในปลายประสาทเนี่ยขาดนะครับ ก็จะหลั่งออกมาได้น้อยนะก็ลดความดันโลหิตได้ methyldopa ตัวมันถูก metabolize เปลี่ยนเป็น alpha methyl norepinephrine แล้วเข้าไป replace ไปไล่ที่ norepinephrine ใน synapse ใน vesicle เหมือนกัน ไล่เขาออกแล้วตัวเองเข้าไปอยู่แทน กลายเป็น false neurotransmitter ตัวมันเวลาออกมาก็ไม่ effect ไม่ effect เหมือน norepinephrine แถมอาจจะไปกระตุ้น alpha ทู receptor คล้าย clonidine ด้วยนะครับคือกระตุ้น alpha ทูก็จะเกิดเป็น negative feedback mechanism ยับยั้งการหลั่ง norepinephrine ออกจากปลายประสาทนะครับฤทธิ์เหล่านี้ก็จะมีผล มีผลทำให้ขาดพวก monoamine neurotransmitter นะถัดมาครับ beta blocker นะครับตัวที่เข้าเข้าสมองได้นะครับก็จะมีผลต่อ beta adrenergic แล้วก็ serotonin receptor ด้วยนะครับส่วน digoxin ไม่รู้กลไก ไม่รู้กลไก คาดว่าคาดว่าอาจจะไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของ norepinephrine synthesis ใน ซี เอ็น เอส แล้วก็อีกอันหนึ่งคือที่เรารู้ digoxin ไปเพิ่ม activity ของ vagus nerve นะครับ มันก็จะกลับกันนะ มันก็จะไปเพิ่มไปเพิ่ม cholinergic transmission นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนเรื่องของ norepinephrine synthesis ด้วยนะครับทำให้มีผลลดลด alertness ลงนะครับ ยาอื่นๆนะ isotretinoin พบว่าเปลี่ยนแปลงโดปามีนเซโรโทนิน และ norepinephrine system transmission นะครับมีผลต่อเรื่องอารมณ์นะครับ gonadotropin releasing hormone agonist ลดเอสโตรเจนและ androgen production นะครับลดฮอร์โมนเพศ ส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกนะครับ ทำให้เกิด depress ได้คอร์ติโคสเตอรอยเพิ่มพลาสมาคอร์ติซอลเป็นหลักในเรื่องของ depress นะครับเป็น stress hormone และจริงๆ มันก็ส่งผลต่อ H P A axis ด้วย ยาต้านชัก phenobarb นะครับ phenobarb phenytoin ลดพลาสมาทริปโตแฟนอ่าอันนี้ชัดไหมฮะ รบกวน serotonin level ถูกไหมทริปโตแฟนเป็นเอ่ออะไรนะ precursor ของเซโรโทนินใช่ไหมฮะ นะเอ่อ topiramate tiagabine เพิ่ม GABA level GABA activity นะครับก็ลดการทำงานของระบบประสาททำให้ calm ลง นะครับพวกนี้ก็ทำให้ซึมสงบสงบก่อนแล้วก็ซึมนะครับ ถัดมาครับอินเตอร์เฟอรอน นะครับ ทั้งอัลฟาเบต้านั่นแหละนะครับอินเตอร์เฟอรอนนะครับส่งผลให้เพิ่ม interleukin หก นะครับซึ่งมีผลกระทบต่อเซโรโทนินนะครับเพราะมันไปทำให้ ทริปโตแฟนขาด พอขาดทริปโตแฟนก็เซโรโทนินลดลง ก็จะเหมือน antiepileptic กลุ่มนี้ นะครับถัดมา vincristine นะครับ vinca alkaloid ยับยั้งการ transport dopamine hydroxylase นะครับ ลดการเปลี่ยนโดปามีนเป็น norepinephrine ขาด norepinephrine อีกแล้ว นะครับ alertness ลดลงเกิด ภาวะซึมเศร้า แปลกไหมฮะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น norepinephrine หลายอันเลยนะครับ แล้วก็มีเซโรโทนินบางส่วน แต่ก็ใกล้เคียงไหมฮะ ใกล้เคียงกับพยาธิสภาพของโรค depress ใช่ไหม นะ varenicline นะครับ ที่เป็น nicotine agonist อันนี้ไม่รู้กลไกที่แน่ชัด นะครับ แต่เป็น partial agonist ต่อ nicotinic receptor นะครับ แล้วส่งผลโดยอ้อมที่ไปปรับเปลี่ยน dopaminergic function ส่งผลให้เกิด depress นะครับ เวลาคุณจำก็จำแค่ จำแค่ว่ามันผ่าน neurotransmitter อะไรหรือ receptor อะไรก็พอ นะครับ ทีนี้ depression เวลาเกิด clinical presentation จะเป็นยังไงนะครับ ลักษณะอาการซึมเศร้าเนี่ยที่เกิดจากยาจะคล้ายๆกับ major depressive disorder เลย ก็คล้ายๆกับ depress ปกติ ไม่ใช่ปกติ คล้ายกับ depress ที่เป็นโรคที่เกิดขึ้นเองนะครับ มี เวลาอาการรุนแรงเนี่ย ผู้ป่วยอาจจะมีความคิดอยากฆ่าตัวตาย นะครับ นะครับอาการที่รุนแรงเนี่ยจะมีความคิดอยากฆ่าตัวตาย มีอาการทางจิต นะครับ ซึ่ง รายที่รุนแรงมีรายงานอยู่จากยา interferon alpha คอร์ติโคสเตียรอยด์และ varenicline สามตัวนี้ทำให้เกิด severe symptom ของ depress ได้ นะครับ อาการที่จะพบอาการอาการแสดงที่เราจะพบก็คือ อารมณ์จะซึม นะครับมีภาวะมีภาวะซึมซึมซึ่งเสื่อง ไม่ ขาดความสนใจอะไรต่ออะไรนะครับมันไม่มีแรงบันดาลใจนะครับ เหมือนคนดูดูเหมือนคนอ่อนล้าอ่อนเพลีย นะครับใครเป็นหรือเปล่าสังเกตตัวเองนะ ขาดความสนใจ หรือ อะไรอะ ใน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  ในในในเรื่องของ activity ต่างๆนะครับ คือไม่ไม่ไม่รู้สึกอยากทำอะไรเลยนะครับมันเป็น ประเภทไร้ไร้ไร้แรงบันดาลใจไร้แรงผลักดันไม่มี motivation ไม่มีความสนใจนะครับเรื่องการนอนก็เปลี่ยน มีทั้งนอนไม่หลับและนอนมากเกินด้วย นะครับดังนั้นคนคนผู้ป่วยที่เป็น depress ไม่จำเป็นต้องแบบ นอนตลอดเวลานะฮะบางคนไม่ค่อยนอน นะ แล้วบางคนจะเกิดจากการไม่นอนด้วยนอนผิดเวลาแล้วก็เกิดเป็น depress นะครับ ความอยากอาหารเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับดังนั้นคุณจะเห็นว่าบางคนบางคนเวลาเครียดเอ่อซึมกิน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 จนอ้วนบางคนไม่กินเลยนะดังนั้นไม่จำเป็นต้องแบบว่าไม่กินนะครับ มีได้ทั้งสองสองอย่าง เรื่องของ psychomotor อาจจะมีทั้ง retardation แล้วก็ agitation คือมีทั้งฝั่งแบบ เฉื่อยชากับฝั่งที่แบบว่า อะไรอะ เออ เกินเกินกว่าคำว่าวิตกกังวลนะครับ คือ agitate เลย นะ แล้วก็ อย่างหนึ่งที่จะพบเวลาเป็นมากๆคือ hopeless helplessness นะครับคือ สิ้นหวัง สิ้นหวังไม่ต้องการความช่วยเหลือ นะครับแล้วก็ไม่ช่วยเหลือใครด้วย นะครับคือชีวิตอยู่แบบ ล่องลอยละแล้วก็สุดท้ายคือมีความคิดอยากฆ่าตัวตาย นั่นคืออาการแสดงทางคลินิก การให้การดูแลรักษาแก้ไข drug induced depression นะครับหรือ depressive symptom ในรายที่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวหรืออาการน้อยๆ นะครับในบางบางเคสที่พบตัวอย่างเช่นได้รับเอ่อ gonadotropin releasing hormone agonist เนี่ย ก็แค่ แค่เอ่อให้ความรู้ นะครับแล้วก็เอ่อ intervention intervention เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ยา treat ในรายที่เป็นปานกลาง นะครับเล็กน้อยถึงปานกลาง อาจจะต้องมี psychological intervention หรือ psychotherapy หรืออาจจะใช้ยาหรือเป็นวิธีที่ไม่ใช้ยานะครับ เป็นจิตบำบัดอะไรพวกนั้นไป ในรายที่รุนแรงมากและอาการอยู่คงอยู่ตลอดนะครับ อันดับแรกเลยคือหยุดยาที่เป็นสาเหตุถ้าเป็นไปได้ เห็นไหมว่า mild symptom เนี่ยไม่ได้พูดถึงหยุดยา แต่พูดถึงการให้ educate นะครับ คือให้ความเข้าใจให้ให้คำปรึกษาให้ intervention ธรรมดา แต่พอ more severe ขึ้นมาแล้วอาการคงเส้นคงวาตลอดนะครับ หยุดยาละ และถ้าจำเป็นให้ยา antidepressant นะครับ ส่วนในผู้ป่วยเด็กวัยรุ่นและหนุ่มสาวนะครับ ที่ได้รับ antidepressant จะต้องจะต้องนะครับจะต้องมอนิเตอร์อย่างอย่างอย่างใกล้ชิดติดตามต่อเนื่องระหว่างที่เริ่มใช้ยาในช่วงสัปดาห์แรก ๆ เพราะว่าในผู้ป่วยอายุน้อยๆเนี่ยหากมีการใช้ antidepressant นะครับพบว่าอุบัติการหรือการเกิดการความคิดอยากฆ่าตัวตาย หรืออาการ depress ที่แย่ลงเนี่ยมีมากกว่าคนที่สูงอายุกว่านะครับ และในรายที่ depress นะครับคือ depress จากยาเนี่ยแล้วพบว่ามีความคิดอยากฆ่าตัวตายหรือมีอาการทางจิตนะครับนั่นคือรุนแรงละนะครับต้อง intervention ทันทีและจำเป็นต้องอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับและให้การรักษาทางโรงพยาบาล ซึ่งอันนี้อาจารย์ไม่ลงรายละเอียดนะครับเขาจะรักษาด้วยยาอะไรยังไงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของแพทย์ละนะครับรายละเอียดจะค่อนข้างเยอะนะดังนั้นก็จบหัวข้อสุดท้ายของ Drug induced Neurological แล้วก็ Psychological Disorder ทั้งหมดของเรานะครับ เท่านี้ก็คาดว่าวิดีโอก็จะเร่งเวลาได้ไม่ถึง หก ชั่วโมงเต็ม แต่เนื้อหาเนี่ยอย่างที่คุณเห็นนะครับ ก็เยอะเอาเรื่องนะครับ ยังไงก็ตามพยายามหมั่นทบทวนแล้วก็ทำโน้ตย่อนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเพราะบังเอิญหัวข้อของอาจารย์เป็น สาม ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ให้ทุกคนโชคดีในการสอบ สวัสดีครับ